คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าสำหรับหนุ่มคนนี้ค่ะเขาเป็นอีกหนึ่งพิธีกรแถวหน้าของเมืองไทยนะคะนั่นก็คือคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะโดยเรามักจะเห็นเขาเนี่ยมีผลงานมากมายเลยหลากหลายด้านนะคะแล้วอีกหนึ่งรายการที่โด่งดังมากๆเลยก็คือรายการโหนกระแสค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ค่ะมีการนำเสนอประเด็นที่เป็นคุณแม่ของอดีตผู้จัดการทีมฟุตบอลดังขับรถชนคนตายแล้วหนีค่ะมีบางช่วงบางตอนนะคะที่ทนายแก้วเขาบอกว่าแปลกนะตำรวจเนี่ยเอาจริงๆแล้วคือมันต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนแต่กลับกลายเป็นว่าสื่อเนี่ยกลายมาเป็นที่พึ่งของประชาชนมีอะไรเอาละเอะอะร้องสื่อเอะอะบอกสื่อละคุณหนุ่มกรรชัยค่ะเขาเลยพูดต่อนะคะว่าก็นี่แหละเพิ่งพูดไปว่าบริบทของสังคมเนี่ยมันจะเปลี่ยนเอานะกรณีแบบนี้เนี่ยทางฝั่งตำรวจต้องเป็นคนไปตามหากล้องวงจรปิดรถเป็นยังไงไม่ใช่ทางฝั่งญาติคนตายเนี่ยไปตามหากันเอาเองตำรวจนะไม่ใช่นกเขาที่จะต้องแบบคอยย่อยแล้วก็เอาไปให้แบบเนี้ยพอจะติดต่อข้อมูลก็หายอีกแล้ว ติดต่อไม่ได้อีกแล้วแล้วก็มาด่าว่าเฮ้ยไอ้หนุ่มเอาอีกแล้วเล่นตำรวจอีกแล้วผมไม่ได้เล่นนะแต่บริบทสังคมเนี่ยจะเปลี่ยนสื่อมีแค่ทำหน้าที่นำเสนอข้อมูลออกไปไม่ได้รับแจ้งความนะตำรวจนี่แหละเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เป็นผู้ที่รับแจ้งความแล้วอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในเรื่องนี้นี่อะไรอะเอะอะมาโหนกระแสเอะอะมาร้องโหนกระแสทำไมไม่ให้เห็นว่าเอ้ยมีอะไรต้องไปหาตำรวจที่นี่นะมีอะไรต้องไปหาตำรวจคนนี้นะอย่างที่บอกนี่แหละเนี่ยคือต้องไปตามหาตำรวจที่เป็นองค์กรใหญ่ๆพอมีข้อเสียปุ๊บก็ถูกเชื่อมโยงไปหมดเลยอันนี้แหละเป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญซึ่งผู้ชมคะถ้าหากว่ามองตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยต้องยอมรับนะคะว่าเอะอะเดี๋ยวนี้คนร้องสื่อแท็กโหนกระแสที่แท็กรายการนั้นร้องรายการนี้สิคือเรียกได้ว่าคนอื่นเนี่ยแทบจะปัจจุบันเนี่ยคนเรามันยังไงอะคุณผู้ชมเขาไม่ค่อยอยากจะพึ่งตำรวจนะคะอันนี้ความเห็นส่วนตัวมองว่าปัจจุบันเป็นแบบนี้จริงๆค่ะแล้วหลายๆคนเนี่ยก็เชื่อว่าเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยกับเรื่องราวที่คุณหนุ่มพูดกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะอันนี้ไม่ได้พาดพิงองค์กรนะคะแต่ว่า มันก็มองบริบทโดยรวมของสังคมแล้วมันส่วนมากมันก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆคุณผู้ชมค่ะ